สวัสดีครับเซลกานะครับ จากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ อ่าเมื่อนี้มา เทิร์นรถนะครับ มาเทิร์นรถเอามาแลกเลยนะครับ เอามาตีมือเสานี่ยังมือแรงมาส่งเลยนะครับบ่ายสามโมงนะครับสิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ พันอย่างนี้ พันหานะครับ พันหก เพิ่นน่าจะใส่เป็นหาใบนะครับ เพราะมันเหลืออยู่หาใบหัวโค้งมันเป็นสองสองหกนะครับ <laughs> สองสองหกนะครับ <coughs> อ่ะ ว่าเป็นยังครับลอตเตอรี่ก็เป็นของตาสร้างนะครับ สามหกศูนย์แปดนะครับ เลขสามเสียนะครับ <laughs> สามเสีย ขั้นนี้นะครับ ตีเทิร์นได้สองแสนสามนะครับ สองแสนสามก็ เพิ่นก็เอาไปเทิร์นรถใหม่นะครับ L สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด S P นะครับ อุปกรณ์สามชิ้น กระตกดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอดีบ่มีงวดย่อยนะครับ จ่ายงวดกับปีละแปดหมื่นเจ็ดพันกว่าบาทนะครับ เจ็ดปีนะครับ ไม่มีงวดย่อยนะครับ <coughs> ดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปบ่มีงวดย่อยครับ นี่โรตารี่นะครับ ที่เพิ่นจะเทิร์นนะครับ นะครับ เบิ่งสภาพนะครับ ตีให้สองแสนสามนะครับ นี่ละ หลังคาพ่อบางแดดได้เล็กน้อยนะครับ <laughs> ชั่วโมงการทำงานนะครับ ชั่วโมงการทำงาน สี่พัน สี่ร้อยสิบห้านะครับ เป็นเป็นไม้สายนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สาย ตามสภาพนะครับ เครื่องบ้านได้ฟังเสียงนะครับบ้านได้ฟังเสียงว่ามันเป็นจังไง นะครับ เดี๋ยวให้รถใหม่มาเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ อืมใบมีดก็ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ ม่านนี่นะครับอ่ะ เดี๋ยวพอกันนะครับ ตอนรถใหม่มาถึงนะครับ